ไม้นี่ดึงไม่ได้ค่ะ
เอาต้นไหนดีนะ ต้นนี้ โปรยยังไงนะลูก โปรย โปรยยังไง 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 โอ้ ไปเด็ดบ้านคนอื่นไม่ได้นะลูก นะคะ ไม่ได้นะ เด็ดบ้านอื่นไม่ได้นะ ไม้อยู่ทางนี้ลูก มาทางนี้ น้องแพท มาทางนี้ อุ๊ย เสียงอะไร เสียงอะไร
หมอน
โปรยกลับมาใหม่ ตามมาแล้ว โอ๊ย โอ๊ย ระวัง หยุด หยุด